2 ราศีจะมีมือที่3มาทำให้รักมีปัญหา ช่วงนี้ต้องเชื่อใจกันมากๆถึงจะผ่านไปได้ คือราศีไหนไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุม ความรักระวังมีมือที่3เข้ามาทำให้วุ่นวายใจ เชื่อมั่นในกันเข้าไว้ ราศีเมษความรักระวังไม่เข้าใจกันเนื่องจากคำพูดของบุคคลที่3ติดปัญหาถามกันตรงๆ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665